สวัสดีจ้า วันนี้แม่นับจะพาเข้าครัวนะจ๊ะ ขอเสนอเมนูกะเพราเนื้อโคขุนผัดแห้งจ้า แม่เลือกใช้เนื้อสับของสยามพรีเมียมบีฟนะคะ ตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม ส่วนเครื่องปรุงที่แม่ใช้ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนกระเทียมกับพริกนะคะ แม่ก็จะโขลกแยกกันเลยนะจ๊ะ เนื้อโคขุนสับเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ เอ่อ ตั้งกระทะให้ร้อนนะจ๊ะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยจ้า เราก็จะใส่เนื้อสับลงไปนะจ๊ะ แล้วแม่ก็ผัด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 ติดกระทะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็จะร่อนออกไปเองนะจ๊ะ แม่ก็จะผัด ผัดเนื้อไปก่อนน้ำมันไปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้ความหอมของเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็จะได้ไม่รบกวนกลิ่นข้างบ้านด้วยค่ะ
เมียไปอยู่ก็นั่ง
มันลำบากเลย
ผัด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 จ้า ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ จากนั้นก็ผัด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 ก่อนจ้า แล้วก็ตามด้วยพริกนะจ๊ะ พริกที่เราโขลกเตรียมแล้วก็ผัดลงไปเลยจ้า
ข่าวก็ข้าวบักม่วงข้าวข่าวกินกับบักม่วง
ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆเลยจ้า
เขาก็ให้เอาไป
กลิ่นนี่มาแล้วจ้ะ หอม อยากให้หอมทะลุโทรศัพท์เลย
ก่อนนี้ก็ต้องกินเป็นว่า
เราก็จะปรุงนะจ๊ะ ปรุงตามใจชอบเลย แต่สูตรแม่ไม่มีน้ำมันหอยนะจ๊ะ แม่จะใช้แบบสูตรโบราณเลยนะคะ แบบมีอะไรก็ใส่ ใส่ ใส่ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่เลย ถ้าเค็มก็ใส่เยอะๆจ้า แม่ก็จะตามด้วยรสดี ผงนัว แล้วก็น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ แล้วแต่ชอบหวานนะคะ หวานมากหวานน้อยเติมลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ผัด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 ให้เข้ากันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กะเพราเนื้อโคขุนแบบผัดแห้งเลยนะคะ น่าหม่ำมาก ดูสิ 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 ยั่วๆเลยจ้ะ ยั่วๆเลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ ผัดจนแห้งแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะจ๊ะ เชิญแซ่บจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย